สวัสดีจ้ะเพื่อนๆสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็มาพบเพื่อนๆเหมือนเดิมนะจ๊ะนี่วันนี้ป้าอ้อยจะพาเพื่อนๆมาดูบอนซี่ บอนซี่ที่ป้าอ้อยผ่าชิ้นไว้ นี่หว่าข้างนอกเลยนะจ๊ะอันนี้ชื่อคุณยิ่งทองม้วนป้าอ้อยอ่านแล้วเนี่ยมีป้ายเขียนไว้ เขียนไม่ได้เขียนวันที่วันผ่าเขียนแต่ว่าเป็นคุณยิ่งทองม้วนเนี่ย นี่ตั้งอยู่ข้างนอกให้ป้าจ๋าเพื่อนๆเขาก็ขึ้นมานี่ขึ้นมายังสวยเลย ขึ้นมายังดี ต้นแข็งแรงเนี่ยก้านใหญ่นี่ อันนี้คือไก่ตัวงามเพื่อนๆเนี่ย เต็มไอ้นี้เลย เต็ม กระถางป้าอ้อยเลยเนี่ยขึ้นเนี่ยแดดลอยฝนลอยนี่เห็นปะเห็นสแลนปะจ๊ะแล้วเห็นแป้งแดดไหมเนี่ย เนี่ยอยู่แบบเนี้ยแล้วก็แข็งแรงดีด้วยใบจะหน้าเนี่ยบอนซี่โดนใบทั้งๆที่ใกล้ตัวงามเนี่ยใบเขาจะอ้อนนะจ๊ะ แต่ของป้าอ้อยแข้งเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาเปลี่ยนลงกระถาง4 นิ้ว ใกล้ตัวงามแล้วก็คุณยิ่งทองม้วนแต่นี้จะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูก่อนว่า นี่เอาไว้ข้างนอก ตั้งอยู่ข้างนอกนี่เลยไม่ต้องใส่ตู้อบ ก็ใช้เวลานานหน่อย แต่ก็ขึ้นประมาณเกือบ2 เดือนเพื่อนๆเนี่ย2 เดือนขึ้นมาแล้ว ขึ้นสู้มาเกือบคืบแล้วนะจ๊ะแต่เพียงว่าป้าอ้อยใส่ดินไงนี่กระทั่ง10 กว่านิ้วป้าอ้อยใส่ดินเห็นปะเขาก็ขึ้นมาอย่างนี้แหละ วิธีการเพาะชิ้นบอนเพื่อนยังไงก็ขึ้นออกมาแล้วแข็งแรงดีดีกว่าอบดีกว่าในตู้ แล้วนี่ ให้ดูแล้วดูอีก อันนี้มนต์สวรรค์วันนั้นเอาไปแล้วนะนี่คือไอชิ้นงอกไหมนี่ยังมีงอกเด็กๆอีกป้าอ้อยก็ไม่ได้เอาไปใส่หรอกตั้งมันไว้ตรงนี้นี่ออกมาอีกต้นหนึ่งแหละเพื่อนๆเนี่ย ซี่ซ้วยไปเลยเนี่ยเดี๋ยวป้าอ้อยก็จะย้ายใส่กระถาง4 นิ้วป้าอ้อยโอ้โหแล้วนี้กำลังงอกขึ้นเต็มหมดเลยเนี่ยเยอะแยะหมดเลยนะจ๊ะเนี่ยเอาไว้ข้างนอกเนี่ย มันก็จะสวยใบก็จะหน้าซี่ก็สดรับรอง แล้วก็ ต้นนี้น้อยใหญ่มากเลย <laughs> ผ้าชิ้น การดูการใหญ่เท่าตะเกียบต้นนี้หม้อยอดเดชหรือเปล่าหรือซี่กาญจนา เนี่ย หม้อยอดเดชนะปอว่าผ้าหม้อยอดเดชไว้นะซี่กาญจนานี่ไม่ได้ผ้า นี่เพื่อนๆดูสินี่ดูใบ นี่คือชิ้นผ้านะไม่ได้โกหกนะนี่เดี๋ยวให้ดูไม่ดึงล็อกเดี๋ยวเอามาไว้ดึงให้เพื่อนๆดูวันยายกระทั่งเดี๋ยวลากมันนั้นเดี๋ยวปอยไม่มีเวลาปลูก นี่ขึ้นมาซ่องต้น อันนี้ต้นหนึ่งก็กำลังงอกเพื่อนๆเนี่ยดูให้ดูต้นก่อนนี่คือชิ้นผ้านะจ๊ะ <laughs> เทียบกันนี่เห็นป่ะเนี่ย บอกว่ามันต้นใหญ่แล้วใบแข้งลูกข้างนอกรับรอง อันนี้ผ้าชิ้น ผ้าจอมานั้นเอามาให้เพื่อนๆดูแล้วลาหู้อมจันทร์เพื่อนดูสิเนี่ยยังไม่ได้คืบเลยดูกัดหลายหมดแล้วหู้มาข้างล่างหมดแล้วนี่เป็นบอนป้าจอมนะจ๊ะแล้วดูเพื่อนๆดูเห็นปะ นี่ต้องใหญ่กระทั่ง8 นิ้วแล้วนะขึ้นนี่ดูรากแห้งแกลกเลยน้ำไม่ได้หลดเมื่อวาน นี่คือไอ้นี่นะเห็นปะสวยอ่ะป้าอ้อยว่าเนี่ยบอนซึ่งว่าจะอยู่ข้างนอกนะเพื่อนๆทึ่งใบเนี่ยโยกน้องจริงเพื่อนๆดูที่ใบเนี่ยนี่ลูกหนุมานเนี่ยใบยังเหี่ยวใบเลื่อนก็มี แต่เราเนี่ยตั้งไว้อย่างเงี้ยเห็นปะแล้วซี่ดูซี่สั้นเนี่ยคืบนึงได้ ลาหู้อมจันทร์ ตั้งอยู่แค่แกะอย่างนี้แหละก็ตั้งอยู่เนี่ยแล้วก็มาแบ่งปันให้เพื่อนดูอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าอ้อยจะมาย้ายใส่กระถาง 4 นิ้วแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะเนี่ยเพื่อนๆบอนซี่ที่ผ่าชิ้นเราไว้ข้างนอกเพื่อนๆยังไงก็งอก ใช้เวลาน้อยแต่เข้าก็งอกงอกออกมาแล้วแข็งแรงเพื่อนๆสามารถปลูกแล้วเราก็เลี้ยงได้ปกติเลยนี่ไม่ต้องไปห้า อะไรให้มันไอ้นี่แต่ป้าอ้อยเป็นแม่ค้าไงมันก็เลยต้องใช้ตู้อบถ้าไม่ใช้มันก็จะโตช้าเนาะเพราะฉะนั้นเพื่อนที่อยู่บ้าน ไม่มีตู้อบก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจจ้ะ ไม่ต้องใช้ เอาละจ้ะทีนี้ป้าอ้อยก็จะมาขออนุญาตค่ายบอดซี่นะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยจะค่ายกระถางละ100เนาะ ไม่ส่งฟรีนะกระถางละ100มีค่าส่ง <laughs> 70 บาทเหมือนเดิมนะจ๊ะ มาเริ่มจากต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งนี่เกาะเกร็ดนี่เอาไปเลี้ยงจนออกลูกมาแล้วนะจ๊ะ นี่เกาะเกร็ดให้ดูนี่ด่างขนาดนี้ใบไม้นี่ออกลูกมาแล้วนะเห็นป่ะนี่ลูกใบด่างด้วย เลี้ยงจนออกลูกมาแล้วนะจ๊ะนี่100 บาทเพื่อนๆเกาะเกร็ด100ต่อไป อันนี้ชื่อ อะไรนะ วิษณุกรรมประสิทธิ์เพื่อนๆนี่100 บาทนี่แทงรอดไหมเพื่อนเห็นรอดไหมไหมจ๊ะวิษณุกรรมประสิทธิ์100 บาท ต้นนี้ก็คืออะไรอ่านก่อน อันนี้ยักษ์ลนพักเพื่อนๆนี่ลนพัก ลนพักก็100 บาทเหมือนกันจ้ะยักษ์ลนพักเนาะ ต่อไป บอนประจำตระกูลชายชนเพื่อนๆชายชนต้นนี้ก็100 บาทนี่100 บาท ต่อไปเศรษฐีสุพรรณนี่มีซ่องต้นในหนึ่งกระถาง นี่เป็นงานผ้าชิ้นของป้าอ้อยเอง100 บาทจ้ะ100 บาทซ่องต้น สวยๆ แล้วก็ต้นนี้ล่วงปู้แว่นเพื่อนๆล่วงปู้แว่นเป็นบอนใบกลมบอนกาบ100 บาท ต้นนี้ ไก่สวรรค์เพื่อนๆไก่สวรรค์ต้นนี้ก็100 บาทนี่นะจ๊ะไก่สวรรค์ไม่ใช่ไก่ราชาสวรรค์พูดผิด ต่อไปอันนี้คือมหาพลใส่แม่พันธุ์เลยนะจ๊ะมหาพล100 บาท มหาพลมีหู้ใต้ใบนะมหาพลข้อที่150เพื่อนๆ100 บาทไม่ได้จ้ะ มันต้นทุนโหมันยั่งแรงแล้วนี่ป้าอ้อยเลี้ยงให้ใบยาวขนาดนี้เราจะมหาพล150 บาท ต่อไปเปเปอร์มินต์100 บาทเปเปอร์มินต์นี่100 บาท แล้วก็ อะไรเนาะเทพนรสิงห์เพื่อนๆ เทพนรสิงห์นี่ป้าอ้อยข้อดี150 บาทจะบอนกาบบอนแข้งเนาะเทพนรสิงห์ใส่แม่พันธุ์แล้ว150 บาท แล้วก็พี่เสื้อสมุทรนี่ พี่เสื้อสมุทรนี่กัดซี่สวยๆอย่างนี้ มีลูกแล้วนะจ๊ะนี่100 บาทนี่กระถางละ100จะมีกระถาง150อยู่แค่สองกระถางนะจ๊ะนอกนั้น100หมดบอนซี่วันนี้เนาะ ต่อไปเดี๋ยวมีกระถาง8 นิ้วสองกระถางนะจ๊ะ กระถาง8 นิ้วก็คือราคารวมส่งเนาะ อันนี้เรือนล่วง เรือนล่วงนี่เพื่อนๆเรือนล่วงมี3 ต้นนะจ๊ะในหนึ่งกระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่300 บาทรวมส่ง300 บาทรวมส่งเรือนล่วงบอกแล้วเป็นบอนสวยนะจ๊ะมี3 ต้นนะในหนึ่งกระถาง300 บาทรวมส่งจ้ะ ต้นที่สองก็คือนินละเอกฟอร์มกอที่ป้าอ้อยเอาออกมาจากไอ้นี้นะ เพื่อนจำได้ปะนินละเอกฟอร์มกอนะจ๊ะป้าอ้อยข้อที่300 บาทเหมือนกันจ้ะรวมส่งบอนเก้าเนี่ยนินละเอกนินละเอกแท้ๆเลยไม่ใช่พลักพระราม ใบยิกกอดสั้นๆตะงอตะแงอย่างนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนนี่100 บาทจ้ะเพื่อนๆเอ้ยไม่ใช่300 บาทรวมส่งนะจ๊ะกระถาง8 นิ้ว แล้วจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆของการขยายพันธุ์บอนซี่ ที่ผ่าชิ้นแล้วก็ไว้ข้างนอกเนาะเพื่อนๆกลัวว่าเขาจะร้อนจะไม่ขึ้นจะไม่โตจะอะไรไม่จริงมันโตมันขึ้นตามที่ป้าอ้อยเอามาให้เพื่อนๆเห็นแล้วในคลิปนะจ๊ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้ขอให้เพื่อนทุกคนจงโชคดีมีความสุขนะจ๊ะป้าอ้อยไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า